ทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขนำคณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรอง 20 ชุมชน หลังจากที่รัฐบาลประกาศมาตรการผ่อนคลายระยะที่ 3
จะทันไหมล่ะคะ
นายทรงกรดไกกังวานนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขพร้อมด้วยสมาชิกเทศบาลตำบลแสนสุขลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรอง 20 ชุมชนในพื้นที่ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการผ่อนคลายระยะ 3 พร้อมมอบน้ำดื่มกาแฟบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแอลกอฮอล์หน้ากากผ้าให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำด่านตรวจคัดกรองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานนายทรงกรดไกกังวานนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขกล่าวว่าคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาลตำบลแสนสุขลงพื้นที่มาเพื่อให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรองทั้ง 20 ชุมชนและขอชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทุกฝ่ายที่ได้ดำเนินการคัดกรองสุขภาพประชาชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อได้เป็นอย่างดีพร้อมชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดรัดกุมและขอให้ดำเนินการอย่างนี้ต่อเนื่องเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อและให้การแพร่ระบาดของเชื้อลดน้อยลงให้มากที่สุดโดยอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ข้อกำหนดของพรก.ฉุกเฉินและตามบริบทของพื้นที่
พอดีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านกรรมการชุมชนหรือตัวแทนอสม.มาเยี่ยมครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กรรมการชุมชนเพราะว่าเขาเป็นจิตอาสา มาพร้อมสมาชิกสภาท่านประธานสภาด้วยวันนี้ก็ อย่างน้อยๆเราก็มาให้กำลังใจให้ที่เข้าเวรพลก.เพราะว่า เขาเคอร์ฟิวประมาณ 5 ทุ่มถึงตี 3ครั้งนี้ก็มาเยี่ยมเป็นครั้งที่สองครับ ในนามเทศบาลตำบลแสนสุขก็ขอบคุณท่าน คณะกรรมการท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยด้วยพร้อมทีมงานจิตเป็นจิตอาสาที่แท้จริงนะครับ ก็คงมีแค่นี้อะฮะ
แล้วจากการตรวจเยี่ยมเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องของเรา
ก็ เขาเข้มแข็งนะชุมชนเขาเข้มแข็งโดยการนำของวันนี้มาหมู่ 8ท่านผู้ใหญ่สุรสิทธิ์ก็เป็นคนเข้มแข็งแล้วก็ทีมงานของท่านก็ เข้มแข็งเช่นกันฮะแล้วก็ น่าจะ ปลอดภัยชาวบ้านก็ปลอดภัยไปด้วยก่อนหน้านั้นผมก็แจกหน้ากากให้นะ พยายามสอนเขาบอกว่าอย่ากาดตก กาดตกเพราะว่ามันจะต้องดำเนินชีวิตไปด้วยกัน ก็อย่างน้อยๆออกจากบ้านก็ล้างหมั่นล้างมือล้างเจล แล้วก็ ที่จริงนี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทานของร้อน ทานของร้อนแล้วก็ช้อนกลางนี่ต้องนำไปด้วยนะฮะ ผมก็แจกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ก่อนหน้านั้นผมแจก ชุมชนละ 5 หมู่ แล้วก็จนครบ แล้วก็มาแจกต่อถึงอสม.เราแจก2 ครั้งเมื่อวันศุกร์กับวันจันทร์ที่ วันจันทร์วันนี้ฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างฮะแล้วก็มาแจกหน้ากาก เพราะว่าเป้าหมายของเราเป็นกลุ่มเปราะบางก็คือ กลุ่มชุมชนเขาก็เปราะบางอยู่แล้วแล้วก็มาก่อนหน้านั้นผมก็แจกกลุ่มผู้สูงอายุด้วยเป็นกลุ่มเปราะบางเพราะว่า ก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งก็คือเราได้รับงบอุดหนุนมาจาก ระดับประเทศนะครับแล้วก็มาทำการเย็บให้จิตอาสาเขาเย็บให้เขาก็ไปแจกในหมู่บ้านของเขาอย่างเช่นคนพิการคนไข้ติดเตียงอะไรอย่างนี้เราก็ให้เย็บเสร็จแล้วก็ไปติดสติ๊กเกอร์ของเทศบาลตำบลแสนสุขแล้วก็ได้รับการดำเนินด้วยความด้วยดีมาเสมอฮะแล้วก็ให้แจกจ่ายภายในชุมชนของแต่ละชุมชนนะฮะ อยู่ที่นี่มันมี 20 หมู่บ้านนะครับก็ประสบความสำเร็จครับตามวัตถุประสงค์ ตามกลุ่มเป้าหมายที่รัฐบาลได้ให้มานะครับ
ข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งได้ประกาศมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 3 เริ่มวันที่ 1 มิถุนายนนี้โดยให้กิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงสูงกลับมาเปิดให้บริการได้ ขยายเวลาเปิดห้างสรรพสินค้าถึง 21 นาฬิกา ปรับลดเวลาเคอร์ฟิวเหลือ 5 ชั่วโมง ตั้งแต่ 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา และอนุญาตให้ประชาชนเดินทางข้ามจังหวัดได้ หากมีความจำเป็นมติให้ผ่อนปรนมาตรการควบคุมระยะที่ 3 ของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 มีขึ้นขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 11 ราย ทั้งหมดเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศคูเวต และได้รับการยืนยันการตรวจพบเชื้อขณะที่อยู่ในสถานกักกันโรคของรัฐ ขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ป่วยยืนยันสะสม 3,076 ราย ผู้เสียชีวิต 57 ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 74 ราย และรักษาหายแล้ว 2,945 ราย